สวัสดีครับทุกท่านครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพูดกันคลิปนี้ก็จะ มาพูดถึงพระสมเด็จนะครับ ซึ่งพระสมเด็จองค์นี้มีคุณลักษณะที่ ที่แตกต่างไปจากองค์อื่นๆนะครับ ซึ่งผมก็เห็นว่าเป็นพิมพ์ที่ ที่แปลกดีครับ <laughs> ก็เลยมานำเสนอนะครับ มาศึกษาด้วยกันนะครับผม องค์นี้ก็จะเป็นนี่ครับ หลังก้างปลานะครับผม ซึ่งหลังก้างปลานี่ผมมีหลายองค์นะครับ แต่ละองค์นี่ด้านหลังนี่ที่เป็นก้างปลานี่จะไม่เหมือนกันนะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับ อ่าองค์นี้มีลงรักมาด้วยนะครับผม แต่ไม่ได้ปิดทองนะครับลงตะลักนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของรักจะแห้งนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดู แห้งเห็นไหมครับ แล้วดูเนื้อพระท่านด้วยนะครับ เอาชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ชมความงามนะครับ ผมไม่ทราบว่าสร้างยุคไหนนะครับเนี่ย แต่ต้องไปศึกษานะฮะว่าหลังก้างปลาเนี่ย ทันยุคท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตหรือเปล่าหรือไม่ทัน หรือเป็นยุคแรกของท่าน หรือเป็นยุคกลางของท่าน หรือเป็นยุคปลายของท่าน หรือว่า ไม่ทันท่าน นะครับ ลักษณะนี้ไม่ใช่ เป็นช่างหลวงหรือเปล่าครับ ซึ่งความหมายของก้างปลาเนี่ย ก็ไม่ต้องมีความหมายแหละผมว่านะ ตามความคิดของผมนะครับ ท่านถึงได้มา ไว้หลังสมเด็จนะครับ แล้วเนื้อเนื้อก็ไม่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 เนื้อนี่ไม่ใช่เนื้อยุค ยุค สองสี่ ไม่ใช่ยุคปลายนะครับ พิมพ์ทรงก็เหมือนกันนะครับ ดูแล้วพิมพ์ทรงไม่ใช่ยุคยุคปลายนะครับ ไม่มีขอบกระจกเลยครับ <coughs> แล้วก็ซุ้มแล้วก็ จดซุ้มเฉยๆนะครับ ไม่ทะลุซุ้มนะครับ อ่า นะครับ แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ย แต่ด้านอื่นอย่างเงี้ย แบบเดียวกันนะครับ นะครับ เนี่ยครับ นะครับ ฐานเนี่ยครับ นะครับผม แต่องค์นี้องค์ลงรักมานะครับ ฐาน อันนี้เข่า อันนี้เอ่อไม่ใช่เข่าครับ นี่เข่านะครับ นะครับ อ่า มือนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ หลังก้างปลานี่อาจจะสร้างยุคแรกก็ได้นะครับ หรือสร้างก่อนที่ท่านจะได้ แต่งตั้งเป็นสมเด็จหรือครับไหมครับตอนท่านที่ท่านยังเป็นเจ้าพระคุณอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่มีการลงรักนะครับ นี่บ่งบอกถึงความสมัยก่อนละที่มีการลงรักเนี่ย เนี่ยยุคก่อนนะยุคสมัยก่อนอะจะมีการลงรักนะฮะ มีสมัยก่อนเขามีลงรัก ปิดทองอันนี้ลงแต่รักไว้เฉยๆนะครับ เพื่อ รักษาเนื้อพระหรือว่าทำให้ยึดแน่นหรือยังไงก็ว่าไปนะครับ แต่ในความหมายผมว่าหลังก้างปลานี่ก็ต้องมีความหมายมั่งแหละ เกิดในยุคอะไรขึ้นมาเนี่ย จึงต้องมี พระเครื่อง เป็นหลังก้างปลาต้องมีความหมายครับ เนี่ยครับ เนื้อท่านก็คงจะไม่ใช่เป็น ปูนเปลือกหอยซะทั้งหมดนะครับผมว่านะครับ แก่งนะครับองค์นี้ แข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะให้ท่านดู ฟังเสียง ฟังเสียงนะครับ นะครับผม เห็นไหมครับ แข็งนะครับเอาด้านนี้มา เห็นไหมครับ ความแข็งของปูนนะครับ ที่ผมก็ไม่แน่ใจปูนผสมหรือเปล่าครับ <laughs> ผสมอะไรมั่งก็ไม่ทราบแต่ว่ามวลสารนะครับ มวลสารไม่ค่อยมี เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าท่านมีผลึกนะครับ <coughs> องค์นี้นะครับ ผมได้ทำการขยายดูผลึกของท่านนะครับ ก็พบว่าท่านมีผลึกนะครับเนื้อนี้ <coughs> โทษทีครับเนื้อนี้เริ่มแยกนะครับ แล้วก็มี ผลึกแคลไซต์นะครับ <coughs> ซึ่งไม่ได้จะเกิดง่ายๆนะครับ และท่านแปลกไหมครับทำไมไม่เปื่อยยุ่ยกับกระดูก เพราะว่ากระดูกนี้ได้ดูดเอาแร่ธาตุ ของปูนเข้าไปนะครับทำให้ ตามความคิดของผมนะครับทำให้ รักษาสภาพไว้ได้ไม่ยุ่ยสลายไม่ย่อยสลายนะครับ เนี่ยครับไม่มีย่อยสลายนะครับ ที่จริงถ้าเกิดเป็นธรรมดาก็รูปๆนี้น่าจะยุ่ยติดออกมานะ ก็น่าแปลกก็ยังน่าสงสัย ฮะ ที่จริงกระดาษ ก้างปลาเนี่ยต้องยุ่ยปนไปแล้ว ก็ก็ลองเดี๋ยวศึกษากันนะครับผม นะครับเพราะทำไมก้างปลายังแข็ง ไม่ยุ่ย เดี๋ยวต้องลองพิสูจน์กันแล้วเดี๋ยวผมต้องเอาก้างปลาทูมา วางตากแดดให้แห้ง ดูที่จะเปาะง่ายเปล่า จะจับแล้วบี้ได้หรือเปล่า เออ ครับก็เป็นหน้าเรื่องแปลกนะครับผม แต่ว่าผมส่องดูแล้วเป็นยี่ผึกนะครับแล้วทำไมก้างปลาอยู่ได้นะครับ ไม่บุบสลายนะ ขูดขูดก็ยังแบบ เนี่ยครับแข็ง เล็บนะครับเล็บมีความแข็งในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ไม่เป็นขุยออกมา ถ้าเป็นยุ่ยก็ต้องเป็นขุยออกมาแล้วแหละ เออเล็บนี่มีความแข็งนะครับขูดนะครับเห็นไหม ขูดเนื้อเนื้อพระยังไม่เข้าเลยนะ ไม่เป็นรอยนะ เห็นไหมครับ เออแสดงว่าท่านแข็งจริง เนี่ย เล็บนะครับ มีความแข็งนะครับ ผมกดแรงนะครับไม่ได้กดเบาๆนะครับ กดในกระดาษดูเลย เออ เนี่ยเดี๋ยวผมกดในกระดาษดูเลยเนี่ยเนี่ยเอานะ เนี่ย เนี่ยเป็นรอยไหมล่ะ เนี่ยอ่ะเนี่ย เป็นรอยไหมกระดาษเนี่ย แล้วดูท่านเนี่ย ลื่นเลยนะลื่นลื่นครับเนี่ย เนี่ยลื่นลื่นเห็นไหมเนี่ย เอากระดาษเอา กระดาษเป็นรอยอ่ะ เออ เล็บมีความแข็งนะไม่มีไม่ใช่ไม่มีความแข็ง เออ เอา กดกระดาษก็เป็นรอยใช่ไหม เอาเอาโลหะอะไรก็ได้ไหม ขีดเป็นรอยวะ เออ แต่ถ้าเป็นพระเก่าใหม่เนี่ยเป็นรอยนะครับ เออ แสดงว่าท่านมีความเก่า เดี๋ยวลองขีดกับกระจกดูไหม นะครับ โอ้โอ้ นี่กระจกนะครับ ความแข็งครับ ดูเสียงนี่ครับ เห็นไหมครับ เออ ท่านทำจากปูนอะไรเนี่ย เห็นไหมครับ นี่เป็นกระจกฝ้านะครับ ฟังเสียงนี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่เป็นไร เห็นไหมครับ ไม่เป็นขุยไม่เป็นไรเลย ขออนุญาตหลวงพ่อ <laughs> เห็นไหมครับ ท่านมีความแข็งมากนะครับ องค์นี้ แต่ท่านมีผลึกนะครับ แล้วผมจะได้ให้ท่านดูนะครับ ที่ผมได้ทำการขยายมาดูนะครับ เนื้อหามวลสารของท่านนะครับ ในเนื้อนะครับ ผม ก็ เดี๋ยวก็จะต่อจากจากจากนี้ครับ ก็จะเป็นผมจะมาต่อท้าย นะครับ เกี่ยวกับเนื้อท่านนะครับ ผม ที่มีผลึกนะครับ ก็ขอให้ท่านท่านโชคดีมีชัยนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สมของอะไรครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้จะมาดูผลึกนะครับ ของพระสมเด็จหลังก้างปลาองค์นี้นะครับ ซึ่งท่าน ผมก็ได้มานะก็จะมาดูนะครับว่า ท่านถึงอายุไหมหรือยังไง หรือว่าบางบางท่านก็บอกว่าท่านสร้างทีหลังสมเด็จโต บางท่านก็บอกว่า ท่านสร้างยุคสมเด็จโตแหละ แต่ว่า อาจจะเป็นยุคท้ายๆ เอ๊ะ จะยังไงก็ยังงงๆอยู่นะครับ แต่ในไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่านะครับ สมัยก่อนท่าน คือชาวบ้านคงไม่มาทำเล่นกันนะครับ เนาะหรือว่าแม้แต่ เกจิอาจารย์ดังๆ ก็ไม่น่าจะทำเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นของสูงนะครับ ของสูงนะครับ ซึ่งชาวบ้านจะ ไม่น่าจะเอามาทำเล่นกันหรอกครับเนาะก็จะต้องมีแต่ ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์ หรือว่า เกจิอาจารย์ต่างๆ ต้องสร้างขึ้นนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเป็น เครื่อง หมายเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับ ให้กับชาวบ้าน ในความคิดของผมนะครับ แล้ววันนี้เรามาดูผึกตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นผึกนะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงความเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเจาะลึกไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเบาแสงให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ท่านก็ยังสะท้อนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ สะท้อนกับแสงเนาะ น่าจะเป็นผึกนะครับผมว่า เดี๋ยวเราจะเจาะลึกที่ผึกดูนะครับ นี่เป็นสมเด็จหลังก้างปลานะครับผม ก็มาศึกษาด้วยกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปลึกๆกว่านี้หน่อยนะครับ ว่า ใช่ผึกหรือเปล่านะครับผม อ่าครับเดี๋ยวขอขออนุญาตหน่อยนะครับ ขอเข้าไปใกล้ๆผลึกหน่อยนะครับ อ้าวรอหน่อยนะครับ โอ้โหเต็มที่แล้วครับผม สงสัยต้อง ชิดไปละขอต่ำลงมาหน่อย นะครับ นิดนึง โฟกัสแล้วนะครับเนี่ยครับ ท่านคิดว่าเป็นผลึกไหมครับ เกิดจากอะไรครับเนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะครับใสเลยนะครับผม ซึ่งการเกิดผลึกเนี่ยไม่ใช่เกิดง่ายๆนะครับ ผลึกแคลไซต์ครับ จะต้องใช้เวลาอายุนานนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับท่านเห็นไหมครับเป็นผลึกทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่สร้างกันขึ้นมาง่ายๆนะครับผลึก อ่าเดี๋ยวดูสะท้อนไหมครับเนี่ยครับ นะครับเป็นผลึกนะครับ เออ ก็ ก็พอสมควรนะครับผม สำหรับเนื้อพระที่ให้เกิดดูว่าท่านเก่ามากไหมแต่ในความนี่นะครับผม ดูสิครับ ใช่ผลึกไหมครับเหมือนกับบริเวณที่ดูตอนแรกไหมครับ นี่คนละจุดกันนะครับ โอ้ เยอะเลยนะครับผลึก ผมก็ไม่ทราบว่าท่านสร้างยุคไหนนะครับเนี่ย แต่ว่าเก่าก็เก่าแน่นอนครับ ก็ยังไม่ได้ดูประวัติมานะครับ เดี๋ยวต้องไปสืบหาประวัติท่านหน่อยนะครับผม ไปดูตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยหลุมตรงเนี้ยนะครับ ขออนุญาตนะครับผม คนละจุดกันนะครับ เนี่ยครับเกิดผลึกเนี่ยครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับผลึกเห็นไหมครับ เนี่ยบริเวณเนี้ยผลึก โอ้ ผมก็ไม่ทราบได้นะครับนี่เป็นด้านหน้าองค์พระนะครับ เกิดผลึกขึ้นมานะครับ ซึ่งแล้วก็เนื้อก็แยกนะครับไม่ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขอโฟกัสเยอะกว่านี้หน่อย เข้าไปใกล้หน่อย โอ้โหนี่อะไรครับเนี่ย ท่านมีความคิดกันว่ายังไงบ้างครับ